เดี๋ยวคลิปนี้ครูอ้อจะมาสรุปขั้นตอนการทำลูกชุบในกรณีที่ทำเยอะๆนะคะ ซึ่งตอนนี้จะใช้วิธีนี้คือเร็วแล้วก็สะดวกที่สุด ขั้นตอนแรกให้เราแช่วุ้นก่อน ขั้นต่ำ สิบห้า นาทีเพื่อให้วุ้นเนี่ยเขาดูดน้ำมีความอิ่มตัว จากนั้นก็ทำการกวนถั่วปกติเลยนะคะ แล้วเราก็แบ่งถั่วให้ได้ตามน้ำหนักที่เราต้องการปั้นแล้วก็ใส่กล่องไว้แบบนี้ กันไม่ให้โดนลม พอเราปั้นทุกอย่างครบหมดแล้วก็ให้ทำการเสียบไม้แล้วก็คลุมถุงพลาสติกเอาไว้ กันโดนลมเหมือนกันเวลาลงสีจะได้ออกมาสวยๆ ทำการเคี่ยววุ้นเลยค่ะ พอวุ้นได้ที่แล้วก็อย่าลืมนะ ปิดฝาหม้อด้วย เพื่อไม่ให้วุ้นแข็งตัวเร็ว ช่วงที่ระหว่างเรากวนวุ้นเราสามารถเสียบไม้ แล้วก็ปักลงไปที่โฟมได้เลย เสียบแยกสีนะคะ ทำการพ่นได้เลยค่ะ สีชมพู ชมพูก็พ่นทีเดียวไปเลย มีกี่ไม้ก็เสียบลงไปในโฟมอันใหญ่ได้เลย อ่ะ เสร็จแล้วแล้วก็ติดใบนะคะ เตรียมส่งลูกค้าเลยจ้ะ